กลับนะแท้โตกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมที่จะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 3 ในภารกิจที่ 5 แล้วนะผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับ ไปต่อกันเลยหลังจาก ภารกิจที่แล้ว เราตุยนะ <laughs> เป็นบอดี้การ์ดตัวประกอบคุ้มกันผู้ประธานที่เป็นดีอะไรเงี้ยเป็นตัวประกอบชั้นเยี่ยมตัวประกอบของแท้เลยนะฮะ เพราะไอ้มาคารอฟมันเนียนนะเนียนกับฮ
Looks like Makarov's played his next hand.
อช่วยเหลืออะไร ประมาณเนี้ย
If he
เลยเรียบร้อยครับตัว ประธานาธิบดีโดนจับตัวไปโดนเกใส่ตูดแน่เรียบร้อยนะครับ ไป ภารกิจนี้เรารับบทเป็นยูรินะครับผมเรามากับแก๊ง
Nikolai, we're just outside the village.
ลุงไพแ ล้วก็พี่โซฟนะครับผม อยู่ในแอฟริกา
Factory isn't far from here.
ดินแดนเมืองเถื่อน
Cargo should be there.
อย่างแซบๆเราจะไปแอบแซบต่อนะครับที่แอฟริกา
Keep it silent. Let's move.
นะ
Maintain a low profile.
ไปแทบทุกประเทศหน่วยนี้
The militia's all over this area.
เอ้ยไม่สิ <laughs> พูดไปงั้นแหละ <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละพูดเล่นๆไปงั้นแหละไม่ต้องไปสนใจอะไรมากถอดสมองเล่นผมก็อยากถอดสมองเล่นเหมือนกันในระดับยากสุดๆ <laughs> ไปเลยลูกเพ ช่วงไหนผมเงียบไปก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมต้องเล่นไม่สิผมใช้สมาธิในการเล่นนะครับผมเพราะว่ามันเล่นในระดับยากสุดๆนะครับผมนั่นก็คือ Veteran นะครับ สนุกมันมากแล้วก็ใช้สมาธิสูงด้วยนะฮะ ตอนนี้หลบก่อนตอนนี้ มีลูกน้องมา ลูกพี่ว่าไง เจาะกระเดือกเข้าพุ่มเรียบร้อยแซบๆแอบแซบเรียบร้อยคนนึง ยังไงครับลูกพี่ไปลุย ปึ๊บโอ้ยขึ้นไม่ได้ต้องรอให้พวกลูกพี่เหล่าพริพรีคนนี้เหล่าพริพรีคนนี้ขึ้นก่อนนะเป็นพิธีเกมของเกมนี้เลยเป็นปกติของเกมเก่าเกมนี้เลยนะครับผมต้องให้เหล่าพริพรีทั้งหลายทั้งสองคนเนี้ยขึ้นพิธีก่อนถึงเราจะตามได้ เก็บเรียบร้อยเคลียร์ ไปพริพรีไปเลยสองคน เดี๋ยวผมตามหลังไป แรงบันดาลใจในการเล่นระดับยากก็คือพี่เบย์ครับผมเบลิเฟอร์ครับผมเห็นเขาเล่นระดับ hardnet นะครับผมนั่นคือระดับยากแหละนะที่ต่อจาก normal อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เลยเล่นตามเขาผมก็เล่นตามเขาแหละระดับยากอะแต่พอผมเล่นไปปุ๊บมันก็เบื่อรู้สึกก็เลยรู้สึกแบบอยากเล่น Veteran นะครับผม มันรู้สึกแบบ อยากลองอะตอนนั้นอยากลองพอเล่นจริงๆเพื่อโอเคสนุกกว่า hardnet อีกครับผมสนุกกว่าระดับ hard อีกนะ ผมก็มีคลิปอยู่นะมีคลิปอยู่ตอนเล่นระดับ hard ก็คือ Call of Duty Modern Warfare ภาคแรกเลยนะครับผม ภาคแรกๆเลยไอ้ภาคนั้นแหละผมเล่นระดับ hard นะครับผม ผมเล่นระดับ hard ผมเล่นระดับ hard มันก็รู้สึกแบบโอเคมันก็ยากแหละนะแต่มัน รู้สึกแบบไม่รู้อะแต่พอเล่น Veteran มันสนุกกว่าไงไม่รู้นะ <laughs> โรคจิตจัดผมอะ <laughs> เล่นดีๆไม่ชอบนะเล่นอะไรที่มันเบาสมองไม่ชอบชอบเล่นอะไรที่มันแบบหนักๆนะ ไปลุยต่อเลยเหล่าพริๆสองคนนี้ ตามตูดไปเฮ้ย วิ่งไป หมอบ ฮึบ หลบรถน้องออนิว สีขาวไม่ใช่ รถโตโยต้านะดุดันไม่เกรงใจใคร กับเครื่องยนต์ V10 พูดไปเรื่อย ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรผมมาก ผมก็พูดไปงั้นแหละ เอาไงลุง ไปตามตูด เคลียร์ ลุกขึ้นลุกขึ้นยืนเลยดูเช็คไม่มีอะไรตามตูดไปหลับพริบๆทั้งหลาย นะสองคู่หู stealth เป็นปกติของภารกิจของคู่นี้นะ ที่ช่วงแรกๆ stealth ก่อนหลังๆค่อยบวก อย่างตึงนะคู่นี้ อุ้ยมองไกลๆนึกว่าพ่นเครื่องพ่นฉีดยุง <laughs> โอเค เคลียร์ไป ปึ๊บ สองตัวบนสะพานเราต้องจัดการนั้น ลอยรถบรรทุกไปก่อนรถกระบะไปก่อน จัดการ แอบแซบเรียบร้อย headshot อำพรางศพ ยังกับโคนัน โคนันตรวจไม่เจอแน่ <laughs> พูดไปเรื่อยอยู่ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อยงั้นแหละ ไปต่อเลยถามว่าแปลไหมไม่แปลแล้วเมื่อก่อนอยากแปลแต่ตอนนี้ไม่อยากแปลรู้สึกอยากเล่นอยากเล่นให้มันจบไปเลยอะ เดี๋ยวฝีมือผมหายนะ ฝีมือเล่นระดับยากสุดมันจะหายไปก็เลยรีบทำ เลยดีกว่ารีบถ่ายเลยดีกว่านะ เพราะผมอายุ25แล้วก็คือ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำอ่ะอยากถ่ายก็ถ่ายอ่ะนะ ไปลุยเลย เพราะผมเล่นระดับยากสุดแบบนี้มา
Overwatch. Get to a position on the roof.
5-6 ปีแล้วอะเล่นเกมเนี้ย เล่นระดับยากสุดตั้งแต่ม.ปลายแล้วนะเดี๋ยวขอแอบแซบตัวนี้ก่อน เชือกกระเดือกเรียบร้อย ไงด้านล่าง เก็บอย่างรวดเร็ว ข้างหน้า คาศึก เรียบร้อย เคลียร์ ข้างหน้าอีกเยอะเลย แอบแซบหมดหมดตี้ พังประตูไป โรงงานเล็กแต่ข้างในมันไม่เล็กแน่นอน ถีบไปแล้ว พบอะไรไหม ไม่เจออะไรเลย <laughs> ที่นี่ไม่มีอะไรเลย เงียบกริบโล่งโจ้งบรรจุลูกรอเลย ยังไง แผนต่อไป เราต้องรีบไปละ มีบางอย่างผิดปกติ เราโดนจับได้ แผนแตก เก็บหมา จุลูกเคลียร์ โอ้ย ช่วงไหนผมเงียบไปต้องขออภัยนะครับผมเพราะผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะฮะ เพราะมันคือระดับยากสุด Veteran เฮ้ย ว่ามา เคลียร์ เช็ค โจก่อนไป อันแน่แอบแซบหรอ มีไหม เคลียร์ เคลียร์ ล่วงเฮ้ย มีตัวนึงแอบเสียนแอบเนียน ทำอะไรจ๊ะ โจ โดนละ เทียบเลยข้างหน้า อ๋อไปยิงโซฟโทษทีปืนมันลั่น อนุญาตให้ลั่นกลับได้นะ <laughs> ชดเชย บน เคลียร์วิ่งไป หลัง เคลียร์ ทางนี้ไปไปไป วิ่งไปเลยพี่น้อง ว่ามา ไปวิ่งไป ขึ้นไป เอาศพออก ฉากนี้จะยากหน่อยเพราะว่า มันเป็นเป้านิ่ง ป้อมปืนเป็นเป้านิ่งชั้นเยี่ยม ต้องผ่านให้ได้ เฮ้ย ลูกขอบร้อย อย่านะอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ข้างหน้า มีอีกไหมข้างหน้าตรงนี้เพียบ เดี๋ยว อย่าเพิ่งแอบแซบใจเย็น นิดเดียวนิดเดียว อย่าอยู่นานอย่าอยู่นานลุงอย่าอยู่นาน เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วลุง ลุง ลุง โอ้ย หมดท่าโอ้โหแม่ง สะใจ เฮ้ย เอาแทนที่จะช่วยหน่อยโอ้ย ให้ลุกเอง ไปเว้ยจังหวะนี้ วิ่ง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 รออะไรอะ เดือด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 โอ้ย จุก่อนแป๊บนึงก่อนไป <laughs> ยังจะมีเวลาจุอีกเนาะวิ่งไปวิ่งไป โซบเร็วโซบเร็วโซบเร็ว ไอ้ยาแม่งเละตุ้มเป๊ะ วิ่งไปวิ่งไป แสงหลงไผ่แล้วนะตอนนี้4 คูณ 100โดดไปฮึบ เฮ้ย เฮ้ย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  โอเคเคลียร์ กระสุนจะหมดละต้องยิงทีละเม็ด จะหมดละลูก มา เคลียร์
Okay, we've got a large group of militia heading our way.
ไปวิ่งไป
Then let's give them a proper welcome.
โอ้ย
Yuri, man the mortar on the roof.
รันทดชีวิตรันทด เคลียร์พวกด้านล่างก่อน
Start putting shells downrange!
ก่อนขึ้น mortar ยิงไอ้พวกนี้กัน ไม่งั้นเราจะโดนมันยิง
Use the mortar on down.
เพราะมันเป็นเป้านิ่งนะผม เวลาเราขึ้นป้อมปืนอ่ะเราจะเป็นเป้านิ่งแบบ 100% เลยโดนสวนง่าย ง่ายเกิน ไป ลง หมดยังไป
Looks like two technicals and a bunch of troops. Light them up!
ลอยมันแบบ เอ้ยสองคันเอาดิ
All targets in the village are hostile. If it moves, put a mortar shell on it.
RPG เรียบร้อย
Keep firing the mortar!
สแปมไป สแปมไปอีก สแปมอีกสะใจ
That's good for now. Let's move.
เหมาสองคันนะเอา ดิอี
We need to hit the church.
mortar
We're running out of time.
หนึ่งนัดได้สองคันคุ้มอยู่ โอเคมาเลย จุลูกก่อนเช็ค ลูกจะหมดสุดยอดเลย ไปเลยลุง
Nikolai approaching the church now. You're sure the cargo will be there?
วิ่งไปวิ่งไป ตึงหน่อยตึงหน่อยภารกิจนี้ยังตึงแต่มันนะทะเลระดับ Veteran นะแต่ที่ไม่ขำก็คือนั่งป้อมยิงเนี่ยแหละ ไม่ขำเลย เอ้ย ลง เรียบร้อย หมดยัง ล่าง ล่วง ลูกจะหมด ชุดสุดท้ายละ ว่ามา เดี๋ยวจะเปลี่ยนปืน ถ้ายังหาเก็บลูก AK ไม่ได้อะ ลุยเลยลุง คอนแทค ลุงอย่าบัง โทษที <laughs> เห็นเหยื่อไม่ได้เห็นศัตรูไม่ได้ตรงนี้ นำเลยลูกหมดขอเก็บลูกก่อน ได้ละ เก็บลูกก่อนโอเค เก็บให้หมดไป เคลียร์ละ ว่ามา ลวง โอเค จุ หัวแตก หรือเปล่าวะ วิ่งไป โจลุก โอ้ย วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปสู้ๆ ขโมยดีนะ ขโมย ล่วง จุ cover
Area clear.
เคลียร์ เคลียร์จริงเปล่าไปลุง
So, get the door.
โอเคไปที่ประตูต่อซบลุยเลย เอาไงฝัดโลด้ากับประตู ไปนำเลยพี่น้อง นี่ไงพอมาละ
There's the church.
โปรดอยู่นั่น
Place, there's the boat. They're moving the cargo. We're out of time. Get to that church now.
วิ่งไป โอ้โหแม่ง โดนยิงส่วนทีโคตรเจ็บอะ
To the church.
วิ่งไป ยุ่งยากเว้ย วิ่งไป หมดนะ เช็คดีๆนะ
Yuri, push forward.
มา แฟลช ลุงลบ
Push forward to the church.
มีอีกไหมลุง เคลียร์เคลียร์โบดเคลียร์
Church is clear. On the door. Yuri, push forward.
วิ่งไปวิ่งไป
Right, lads, let's do this.
ฟัดโลด้าประตูเฮ้ยหมาหมาหมา เกะกะเว้ย หมาก่อน โอ้ยรำคาญจริงหมาเนี่ย
Getting away with the cargo!
มันเอาข้อมูลไปแล้ว ไม่ทัน ไงลุงเรียบร้อยเดมเลย
God, the shipment's gone.
โมโห โมโห
We missed our window.
เปิดดิมีอะไรวะ
Must have done a
เกลี้ยง
Just get us out
มันเอาไปหมดเรามาไม่ทัน เร็ว มากไอ้พวกนี้
What do you think Makarov is after? We'll ask the bastard.
ลุงไพ่นี่ถึงกับเซ็งอะต้องตามหากล่องลำนี้ต่อ ไปขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคถ้าพี่กันดีเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ
Ici la station Corse, nous avons intercepté un message crypté.
E done. That thing dey go London now.
Prévenez les renseignements britanniques que nous avons un problème.
The French just intercepted a message concerning a suspicious shipment headed for British soil.
Have we identified the vessel?
No, sir. The call came from a number on the watch list for Fregata Industries.
Wake up MI5 and notify them that we have an imminent threat.
Gentlemen, what do we know?
Nothing solid. Special branch is sweeping up known persons of interest, but we advise tasking SAS to investigate Tier 1 threats.
Patch me through to Hereford.
Ma'am, I understand we have unknown hostiles expecting a package.
MI5 has identified several possible points of entry. Be advised, the nature of the cargo is currently unknown.
Roger. My team is making ready. We'll be on plot within the hour. Don't worry, ma'am. Whatever they're up to, we'll put a stop to it.